หลายคนผ่านเคยเห็นพ่อหมอลำหลายคนผ่านปากประวันสองเจ้าเอาคำเบ้าอ่อยสาวถึงคราวมีรักปักจิต ถึงคราวมีรักปักจิตมีคู่ชีวิตจะทำตัวอย่างไร พี่จ้าน้องไม่กล้าเชื่อใจ พี่จ้าน้องไม่กล้าเชื่อใจก็นอนร้องไห้เมื่อพี่ชายหลอกลวง อยากคงละให้ดูใจไปก่อน อยากคงละให้ดูใจไปก่อน3 ปีงามงอนพี่จะรอได้ไหม
ได้
พี่สุดว่ารักน้องจริงใจ พี่สุดว่ารักน้องจริงใจ3 ปีผ่านไปให้พี่มาแต่งดอง3 ปีผ่านไปให้พี่มาแต่งดองลองดูแม่กระชายจริงคือว่าลองดูแม่กระชายจริงคือว่าอีก3 ปีข้างหน้าจะมาเอาเมาสู่ขอ จะรอ3 ปีดังว่า จะรอ3 ปีดังว่าให้ลืมสัญญาให้ฟ้าผ่าหัวต่อ
โอ้ฮะ
พี่จะหารักจริงต้องรอนะจ๊ะพี่จะหารักจริงต้องรอ3 ปีนั้นหนอถ้ารอได้แต่งกัน3 ปีนั้นหนอถ้ารอได้แต่งกันถึงมันนั้นภัยจริงภัยลายถึงมันนั้นละภัยจริงภัยลายมันบ่โดนดอกไอ้ก็ใช่หักหักจริงความรักยิ่งบ่ดูถูกมีจนพอจะเป็นคนรักถึงพระยังไงดูแลได้ยามเจ็บยามป่วยดูแลได้ยามเจ็บยามป่วยถึงยามสวยป่วยใครอาศัยเธอพึ่งอิงความรักยิ่งเป็นผัวทอเมียพ่ายความรักยิ่งเป็นผัวทอเขาก็รู้เรียกแล้วล่ะ
ลำไปโลดลูก พ่อละ ไป ไป
ความรักยิ่งเป็นผัวทอเมียพ่ายยากปานใดพากันละซอยดันดึงเอาผัวเมียข้าหูใจกันคือว่าผัวเมียข้าหูใจกันคือว่าใช้เป็นตังเท่าหน้าอีนางน้องอยู่หลังอยู่หลังอีนางน้องอยู่หลัง
อาจารย์เมื่อกี้เรียนเนี่ยมันเขานะคุณ
ละละรับทิปร่วมทิปร่วม
มาแล้วได้ 60 บาท60 บาทแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอรับผู้ชาย
ครับขอบคุณหลายๆครับ โอ้ยจะเป็นใจดีครับ
อ้าวเถอะ
พี่น้องมาฟังร้องฟังล่ำมวนเตือนพ่อแซ่น้ำกันได้นะครับพี่น้องเด้
อีกแล้วอีกแล้ว
ปีดละรีบปีดละเด้
อ
เดี๋ยวสวัสดีสวัสดีน้องหมิวครับผม
มัน
ว้าย
มาเป็นหมิว
มาแล้วมาแล้ว
ผิดมาผิดคนถึงอย่างเนี่ย
ว่าแม่นน้องหมิวที่นี่
มันมาเป็นหมิวอ่ะเนี่ย
น้องหยังแย่น้องหยัง
น้องหมา
ว่า อันนี้คนละหมิวพี่
มาแล้วนะคะหมิวรัชดาพร
นี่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 น้องหมิวอันจังว่าน้องหมิว
อันนี้น้องหมิว
อันนี้รับแล้วเหรอบอกค่ะ
ยังมาแล้ว
แล้วท่านแล้ว
เดี๋ยวจะบอกจูพี่น้องฟัง
ค่ะ
ถ้าดูหน้านี้เป็นน้องหมิว
ค่ะ
ถ้าต่ำกว่าหน้านี่คือน้องมิว
เอาอย่างเกาะ
มิวมิว
เอา เอาดีๆได้หลวงพี่
ดีอยู่แล้วกูมักมองนี่
สวัสดีค่ะ
อ้าวคือบ่สวัสดีมาแต่บ้านมาสวัสดีหยังอยู่นี่
เอา อันเรื่องเท่า
คอดังๆถูคอแห้งๆ กูเองบ่ได้ยินอยู่
เต้นดีทางเนาะทาง เนาะ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC สุขสุขคนค่ะ ขอบคุณสำหรับแฟนเพลง FC น้องอุ๋งอิงด้วยวันนี้นะคะ
อ้าว
แล้วก็ FC แฟนคลับศิลปินสุขสุขคนนะคะ มันก็ดังขึ้นดังขึ้นได้
นั่นล่ะพี่หลามากเขาก็เลยดังเอาก่อนเดี๋ยวเขาก็ได้ช่วยเอ้ย
เอาพอดใส่ก่อนเนาะ
ห้าครับ ปุ้ยปี้ไปปุ้ยปี้ไปไปปุ้ยปุ้ย
มาขึ้นกองฝึกทหารเนี่ย
อันทีมนี้เนี่ยกินยาบ่ขยเยาขวดบ่กินเนี่ย
เพราะแต่แล้วบอกข่อยว่าแล้วกินเขาอยู่บ้านแล้วกินเขาสบายโมงจะทอดไปสองไปสามยังมาแล้วอยู่กินเขา
เอาดิ
เออ
อันว่างานน้องป้อมแปมล่ำ
เอา แม่น
แม่น
ค่ะ
บัดที่นี่ กฎกติกา
ครับผม
กติกา
จังไหนลูกพี่
ผู้ใดเข้ามาเนี่ย
ครับ
เออเอา เนี่ยไปซะเนี่ยสัว
แล้วเหลือท่อมหนึ่งท่อมหนึ่ง
ทอมหนึ่งวันนี้
กำลังเห็นท่อมหนึ่งท่อมหนึ่ง
ถ้า โอ้ย พี่น้องชื่อเสือชื่อเสือ
เออเสือก่อน
นะครับเสือหน้างานนะครับมีขายแล้วตอนนี้นะครับพร้อมกับบัตรหน้างาน140 บาทนะครับผู้ใดพอจื้อตอนนี้บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าเข็มกระมุดใจนี่โลโก้ว่าชมฟรีตลอดงานนะครับ แต่ว่ามือแรกนี่ถ้าสิชมเวทีนะครับพักกันออกไปซื้อบัตรจังหน่อยนะครับ กติกาเฮา
กติกา
ทุกๆคนนะครับ มือนี้
จังไหนลูกพี่
เมื่อนี้
ต้องล่ำก่อน
ตั้มก่อน
ฮะ
ล่ำก่อน ล่ำก่อนคือปอมแปมล่ำบางหันนี่
เออ
ล่ำเชิญชวนพี่น้อง
ห่วย
ล่ำเสิร์ฟส่วน
แม่น
ต่างบาทแต่นอก
แม่
เชิญชวนพี่น้องเขามาเบิงกลุ่มปิดพร้อมมือแรง
มัน ล่ำโอแล้วนอกเป็นก้อนเนี่ย
เขามาเบิง แมนแมนแมน
ห่วย
แม่มัน
แล้วก็ซื้อบัตรพร้อมบอกพี่บอกน้องพร้อมว่าบัตรหน้างาน149 บาท
เพราะข่อยคิดอยากน้ำผู้เดียวเด้นี่
เออ
น้ำไผ่อ่ะ
ข่อยคิดอยากน้ำฮอตดีนี่แล้วคิดน้ำเรื่องไหม
ถ้าไป
มารับก่อนจะได้รับขึ้นสีว่าเป็นเนาะ
อันหมอลำซิ่งเนี่ยพ่อถือว่าเอาเข้าใจกันอยู่เด้
อ่ะ
อันเพราะว่าพื้นฐานเป็นหมอลำซิ่ง
อ่ะ
ครับ
แต่ว่าหมอลำมูนี่
ได้ที่สุด
นี่ละ คนที่สนใจมองนี่ละ
เออ
เพื่อเฮ็ดบาปลาเนี่ย
สู่เขาเด้อพี่กระเทียมเด้อแต่ว่ากันนี่ก็สวนเสเฮฮาอยู่ตอนนี้
เอา ครับ
เดี๋ยว
ตอนนี้กำลังลอกครับซีหน่วยครับตอนนี้เอา มาหันแล้วตอนนี้เหลือแฉบาทนี้ก็เหลือลอกชุดหนึ่งบาทเอา
ขออนุญาตฝากนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับขออยากฝากเรื่องครับ
ครับผม
ค่ะ
เสื้อไคอ้อเรามีจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับตัวละ259 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านท่านเลยส่งเร็วด้วย
แต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นว่าเพิ่นซื้อแล้ว แต่ว่าเพิ่นอยากอุดหนุนอีกเฮ็ดจังได
ซื้อแล้วอยากอุดหนุนอีก
เออ
สั่งอีกตัวบ้าเชีย
บ่ยาก ถ้าใครซื้อแล้วอยากอุดหนุนอีก
เฮ็ดจังได ค่ะ
โอนเข้าบัญชีเข็มขมลใช้เลย
แน่
เอาเข้ามาสถานี
เกือบไปเขาคิมกับพ่อใช่ปะเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวสิเอาเสือไปส่ง
โอ้
เออ
โอ้ แม่ป้านเพื่อนอยากได้อยู่สามตัวตอนนี้ครับ
ไป
แม่ป้านเรียกว่า
โอ้จะเสือ
แม่ปานแม่ปาน
โอ้แม่ปาน
เออแม่ปานแม่ปาน
บาท
โอ้แต่เสืออยู่หันกับใส่มันขาดตัวเจ้าแต่เจ้าอยู่เฮือนเจ้าก็บ่ค่อยใส่เสือหรอก
เออ
เฮ็ดตาบทราบอยู่
อันน่ะ ตั้ง แต่มือแล้วโทรหาอุ้งอิงแล้ว
อืม
จบจากอุ้งอิงมิวรัชดาพรเบิดมือ
เราโทรหาเบิร์ดเลยน่ะ
เออ
โทษเพราะแต่ตัวเพิ่นบอกว่าจังสี่ที่เพิ่นบอกว่าจะไม่ให้พี่เข็มเข้าบ้านแล้วนะว่าแสดง
โอ้ย ละวาน่ะ
เออ
เออว่าเป็นโทร
จะไปเชี่ยกันกับเรานะคุณพี่
ว่าจะโทรหาว่าเป็นโทรหาแต่ยาปัดได้แท้โทรหาเบิร์ดวงตัว
เบิดวงแล้วอันนี้ซีซั่นล่าสุด แต่ว่าซีซั่นก้อนนี่แม่นข่อยได้นี่
ที่สัตว์
มาเจอกันแล้ว เอาเปิดกล้องหน่อย
ซีซั่นก่อนเบิดขึ้น
เปิดกล้องหน่อยเปิดกล้องหน่อยพอนะเขากับประกล้าเปิดกล้องแล้วเนี่ยอาบน้ำอยู่เนาะ
เออ
ทั้งรับสายทั้งอาบน้ำเปิดกล้องหน่อยเปิดกล้องหน่อยพอนะหัว หายไปกล้องแล้ว
แล้วแล้วละเนี่ยเนาะ
ฮะ
เนี่ย
กองแล้วแล้ว
กล้องแล้วแล้วเหลือเบสกีตาร์บาท
เอา ให้หมิวรัชดาพรเริ่มก่อน
ครับ
ฮะ
เดี๋ยวนะ
ล่ำสุดเสนียน
เจ้ากล้ารับบ่เอาดีๆเด้อคนสิมีก่อน
โอ้ย ทุกคนนะ
ครับ
ทุกคนเลยบ่ลูกพี่
แมนแมน
หมายถึงว่าเขา
อันเป็นตัวอย่างได้บ่จักก่อนได้ของหัวหน้า
เออให้ว่าหลักเป็นตัวอย่างเอา
โอ้ย
โอ้ยหัวหน้าบ่ได้เด้
หัวหน้าจะถึงว่าพัน
เออ หลายบาทนี่
เอาเอาเอา
ลูกพี่
เออ
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
เอาลองเบิร์ลง
ไผ
ยังเนาะ เนี่ย
ไปอาจารย์มาลุกตุ้มตั้มขึ้น
บ่เป็นหยัง เอาลงเรือลำเดียวกันแล้วเนาะสู้ๆ
ด้นสดเลยบ่ลูกพี่
ไอ้ที่บอกตัวลำเด้อโอละนอเด้อ
โอละนอ โอ้ละนอ อย่างอีกเจ้าก็บอกโก้
ว่าเป็น
อ๋ออ๋อ
โอ้
จะไปขี้แดด
มันบ่แม่นหมอลำ
อมก่อนอมหาขี้โอ้
โอ้ โอม
โอ้ละนอ
โอ้ละนอ เจ้าลำซะลูกพี่ผมอ่ะ เฮ้ย
เอาอมแล้วแล้วแล้วจังมา
แล้วจังมาบ่ เอา เสียมาย่ำไหนกัน
ว่าตอนนี้
หนูว่าค่ะเล่าล่ำได้แล้วสิเป็นสิทธิ์เข็มแล้วเนี่ย สิทธิ์เข็มกมลชัยกระเทียม
เอาจังสี่เอาจังสี่ซะเอาจังสี่ลูกพี่
เอาจังไหน
ไปเหี่ยวจังครับ
บ่บ่บ่
โย โย โยมันคิดว่าใช่
แม่นว่าเด้อนางขันเชิญพี่น้องมาเล่า พี่น้องเชิญพี่น้องมาจับจองห้องบึงผู้สาดโอ้โหกูก็คือบ่พอแล้วมันมึงสุดบ่
โย อันพุตีกองทั้งตีเนี่ยมันตื่นได้หมอลำเขา
แม่นว่าเด้อนางพ่อเข้าแล้ว
เออโย โอ้ยมาเสียกูแบบ
กูดุยปุยอีหลีวะ
สมซื้อขนาดมันเหรอ
พี่เขามาเก็บส่วนมุนอุยปุยอีหลีเนี่ย
เอาลำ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  ลำ